เนื่องจาก
ผมได้เขียนบทความไว้4ตอน นะครับ4ตอนเนี่ยเป็น4ตอนที่ อยากให้คนไทยคิดวิเคราะห์แล้วก็ใช้สติอย่างมีเหตุและผล4ตอนถ้าใครเลื่อนอ่านในเพจชมรมนะครับลองไปอ่านดู4ตอนอันนี้จะเป็นเรื่องของสตอรี่ที่เกิดขึ้น ในคดีของน้องชมพู่นะครับล้วนๆ นะครับซึ่งทั้ง4ตอนเนี่ย นะครับ มันจะเป็นเรื่องที่ให้ทุกคนคิดแล้วก็ลองคิดวิเคราะห์ดู นะครับแล้วลองย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอตั้งแต่วันแรกที่มีการเจอศพน้องชมพู่ นะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นะครับพี่น้องประชาชนก็จะรู้ว่าใครคือฆาตกรเลือดเย็น นะ สิ่งที่มีการพูดกันนะครับว่าไอ้คนร้ายอยู่ข้างล่าง2คน พี่น้องประชาชนไปดูคลิปได้เลยว่าคุณรู้ได้ไงว่ามีคนร้าย2คน คุณรู้ได้ไงว่า นะ ศพน้องชมพู่อยู่ทางซ้าย คุณรู้ได้ยังไงว่า นะชมพู่ นะอดข้าวตาย คุณรู้ได้ยังไงนะ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย37คลิป สำหรับฆาตกรเลือดเย็นคนนี้ถูกบันทึกเหตุการณ์ทั้งสิ้นทั้งมวล นะครับ จนนำไปสู่การมอบพยานหลักฐานอันสำคัญนะครับแล้วที่สำคัญคือเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่พวกนี้เป็นต้นไป ฆาตกรเลือดเย็นพวกนี้นะครับ ไม่ใช่คนเดียวผมยืนยันว่าตอนนี้ไม่ใช่คนเดียว นะครับ ขอเวลาอีกไม่นาน นะผมบอกแล้ว นะครับ ไม่เกิน15 กุมภาแน่นอน นะไม่เกิน15 กุมภา พี่น้องประชาชนจะได้เห็นฆาตกรเลือดเย็นถูกใส่โรเล็ก นะครับ ไม่ใช่ฝังเพชรนะครับ ใส่กำไลคู่แน่นอนนะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆผมเชื่อว่า จะมีคนโดนเพิ่ม นะจะมีคนเดินเพิ่มอีก นะครับ พอดีตัวเล็กนิดนึงนะครับ ก็ ดูเอาแล้วกันนะครับว่าคดีเนี้ย นะ เราต้องการปิดตำนานกกอกสักทีเพราะมันนานมากเกินแล้วนะครับ ผม เรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า สื่อ ได้ประโยชน์จาก เรื่องนี้มาเยอะแล้วดังนั้นเนี่ย ควรจะปิดตำนานให้ หมู่บ้านกกอกเนี่ย คืนสู่ความสงบ แล้วก็กลับไปอยู่วิถีชีวิตของชาวบ้าน ยูทูบเบอร์นะครับก็ควรจะกลับไปทำหากินนะครับเอาไลฟ์สดผมไปลงก็ได้ผมไม่เคยหวงนะครับหรือคุณมีแนวทางแล้วในการที่คุณไปอยู่บ้านกกอกกันมาตั้งนานเนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับดีๆเนี่ย นะครับใช้แนวทางนี้นะครับเอาไลฟ์สดของเราไปลงเราก็ไม่เคยหวงห้ามเอาไปทำหากินเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับไม่ ไม่มีห่วงห้ามนะแล้วก็ยินดีให้เอาไปลงอย่าไปกระทบกับวิถีชีวิตของชาวบ้านกกอกที่เขาอยู่กันมาแบบสงบร่มเย็นมานานจนกระทั่งมีตำนานนะครับกกอกซีรีส์เนี่ยนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับบทความ4ตอนเนี่ยเราได้เขียนไว้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ไม่นานเกินรอนะครับผมมั่นใจว่าไม่นานเกินรอ อีกแค่2 สัปดาห์เองอดทนหน่อย สำหรับคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยเขาทรมานยิ่งกว่าเรานะเขาต้องไปทำบุญบ่อยๆเขาต้องไปทำบุญที่วัดเขาต้องไปในใจเขาร้อนรุ่มหมดแล้วตอนนี้ ในใจเขาร้อนในใจเขา เครียด เขาไม่รู้จะทำไงเขาเลยต้องไปหาพระ นะผมบอกให้เลยว่าต้องไปหาพระแต่พวกเราเนี่ยอยู่กันแบบ ไม่ได้กระทำผิดอะไรเนี่ยอยู่กันแบบสบายๆนะอยู่กันแบบ รอเวลา บางคนบอกว่าเบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อก็ต้องรอนะเบื่อก็ต้องรอ นะ รออีกนิดจะเป็นอะไรไปให้คนร้ายมันฆ่าเด็กเนี่ยอยู่อย่างทรมาน นะมันทรมานเด็กจนอดข้าวตายมันก็ต้องทรมานนะ ทรมานเพราะมันคำสาบานของมันมันทรมานมันสาบานไม่แล้วมันจะต้องทรมานอย่างสุดแสน นะสุดแสนที่มันจะต้องทรมานเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าอดใจรอ